อันนี้อะไรนะ อันนี้อะไร
คาร์ด
คลัตช์เหรอ เดี๋ยวอันนั้นล่ะ
เบรก
เอาเบรก เอาเราไม่ได้ใช้ตีนเหรอ
เอาตีนที่ไหนทำล่ะ ตั้งแต่นี้ลงไปพิการ
อ๋อเหรอ
ใช่
เฮ้ยนะเดี๋ยว
ไงวีลแชร์
อ๋อเหรอนะถอยก่อนถอยก่อนถอยเบียดเบียดเบียด เฮ้ยฟิวฟิวฟิวจอดก่อนดิเนี่ยเรียกแกไปตีคู่กับแกดิจอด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 
จอดข้างหน้านะ
เนี่ยนะไปไหน เดี๋ยวแป๊บนึง จอดก่อน จอดก่อนจอดก่อนฟิวเบียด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  จอดนี่แหละ
แล้วกูก็ต้องวนกลับมาอีก
สวัสดีครับ น้าไปไหนอะ
ไปละหารทราย
มาแต่ไหนครับ
มาจากกาบเชิง
มาจากกาบเชิง โอ้โหคนอะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ย
อุปกรณ์
อ๋อน้าทำอะไรอ่ะ
ร้องเพลง
ฮะ
ร้องเพลง
ร้องเพลงเหรอ อันนี้น้าไปรับงานเหรอ
ไม่ไปตามตลาดนัด
อ๋อไปตามตลาดนัด
ทำคลิปบอก
ใช่ครับ
เลี้ยวบอก ตักนั้นคนตาม400,000ถ้าได้เดือน
นี่ครับ ทุกคน
7-8 หมื่น
น้าอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่กับเชิง
อยู่กับเชิงเลยเหรออันนี้มันมีงานอะไรน้าไปเนี่ย
ไปตามตลาดนัด
ทุกตลาดเลยเหรอ
ทุก ทางนี้ไปถึงนู่นชัยภูมิ
โอ้น้าไปถึงชัยภูมิเลยเหรอ
ทางนู้นไปอะไรนะ อุบล แล้วก็ สกลนครนครพนม
ขี่คันนี้ไปนะ
ใช่
แล้วน้านอนยังไง
ก็นอนนี่
นอนนี่เหรอ
เปิดพัดลมนอน
อ๋อมีพัดลมด้วยเหรอนะ
อ๋อมีแบต
อ๋อมีพัดลมนอนกี่คนสองคน
ไม่คนนี้เขาก็ไปกางเต็นท์นอน
อ๋อ
คือคนนี้ผู้ไปดูแล
อ๋อมีโซลาร์เซลล์ด้วย
ใช่
โอ้โห ว้าแล้วบ้านเกิดน้าอยู่ไหนเนี่ย
บ้านเกิดก็อยู่กับเชิงนั่นแหละ
อ๋ออยู่กับเชิงเออ
อยู่ช่องจอมตรงที่มันเลย
เอ้ย <laughs> ที่มันเลยใช่ไหม นี
เนี่ยก็รอ่แต่นั้นเสื้อผ้าคนที่บ้านก็ยังอยู่ในรถ
โอ้โห
รอแต่ว่า ไปอย่างเงี้ยก็ไป
ของแท้ว่ะโอ้โหอันนี้อะไรนะอันนี้อะไร
อ๋อ คาร์ด
คลัตช์เหรอ เดี๋ยวอันนั้นล่ะ
เบรก
เอาเบรก เอาเราไม่ได้ใช้ตีนเหรอ
เอาตีนที่ไหนทำล่ะ ตั้งแต่นี้ลงไปพิการ
อ๋อเหรอ
ใช่
เฮ้ยนะเดี๋ยว
นี่ไงวีลแชร์
อ๋อเหรอนะถอยก่อนถอยก่อนถอยเบียดเบียดเบียดนี่หน่อยเอ้า
มันถอยยาก
อ๋อเหรออ๋อแต่ใส่เกียร์เดินหน้าอันนี้ ใส่เกียร์
ใช่ไม่ได้หมด
เอาอันนี้ถอย อันนู้นอะไรอ่ะ
วีลแชร์ไง
ไม่เนี่ยทางเนี้ยเบรก
เบรก
โอ
มี
้
คาร์ด เกียร์
เออ เออเท่
เราต้องหาวิธีที่จะให้เราอยู่ได้ไม่ใช่ว่า
เอาน้าทำเองเหรอ
ไม่ให้เขาช่างเขาจะออกแบบให้เขา
อ๋ออันนี้เกียร์
ใช่
เราต้องใส่คลัตช์ก่อนไหม
ใส่คาร์ด
คลัตช์
เรามาเกาะไว้มันก็เหมือนกับว่าเราเหยียบเกียร์ว่าง
อ๋อ
เราต้องหาวิธีที่เราจะเอาตัวรอดได้
เออใช่
ไม่ใช่ไปนอน
ใช่นะเนี่ยต้องดูน้าเป็นตัวอย่างนะครับ
รอวัน ไม่ใช่ไปนอนแบบ
ใช่
เหมือนคนจะหมดลมหายใจ
เออ ดูอ่ะนะพิการครึ่งซีกเนาะนะยังสู้เนาะดูอ่ะ ไปหาร้องเพลงร้องอะไรอ่ะ
ไม่สู้กันไม่ได้เพื่อนนี่ก็ต้องซื้อ
ใช่
ยาล้างแผลอะไรซื้อหมดแผลกระเช้า
โอ้โหนะสุดยอดมากเลยจับมือหน่อยอ่ะเนี่ย ถ้าใครกำลังท้อดูน้าไว้นะ
ไว้นั่นแหละอยากเป็นแรงบันดาล
ใช่เนี่ยดูน้าไว้เลยเนี่ย ดูอ่ะแกทำจน
ไปนอนตามโรงพักโรงอะไรไปเรื่อย
อื ม โอเคครับนะ ไหนออกตัวโชว์หน่อยได้ไหม
นู่นนะไปอุดรนู่นนะ
อู้เอาคันเนี้ยไป พังไหมเนี่ย
นะ มันก็มีมั่ง
โอ้ มีบ้างซ่อมบ้าง
ยังไม่จ่ายยังไม่จ่ายค่าแรงต้อง
<laughs> อ่ะ ไปครับนะโอเคครับ
ไปนะขอบคุณครับ
ไปครับนะ เดินทางปลอดภัยครับ
ครับ
โอ้ดูรถด้วย
ขอบคุณมากเลย
เออครับนะครับบาย โอ้โห ดูอ่ะ ขนาดแกพิการครึ่งซีกอะแกยังสู้ชีวิตขนาดเนี้ย บางคนแม่ง ไม่เป็นไรเลยครบ32แม่งยังไม่ทำหาอะไรเลยเนาะ
แต่ผมเก็บขวดขายครับ
<laughs> เนี่ยเก็บขวดขายนะครับ ผมครบ
ขายครับ
ครบขาม32เก็บขวดขายนะครับทุกคน ไป ทำงานเหมือนกันแหละ วันนี้สู้แล้ว ไม่ท้อแล้วครับวันนี้